หลายๆคนถามว่าพี่วีน่าใช้อะไรทำไมฟันขาวแบบบอกหน่อยใช้อะไรนะคะ วันนี้ก็เลยเอามาบอกเพื่อนๆนะคะ ทำยังไงให้ฟันขาวจั๊วนะคะ วันนี้วีน่ามี 6 วิธีมาฝากนะคะ ถ้าเกิดใครที่ดูจบนะคะ ก็จะได้เคล็ดลับ แล้วฟันก็จะขาวขึ้นแน่นอนค่ะ วิธีที่ 1 ก็คือบ้วนปากทุกครั้งนะคะสำหรับคนที่ทานอาหารนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารที่มี พวก สีเข้มๆนะคะ ก็ต้องบ้วนปากทุกครั้งไม่ต้องถึงกับแบบแปรงฟันทุกครั้งนะคะ ถ้าเกิดแปรงฟันทุกครั้งก็จะทำให้เคลือบฟันของเพื่อนค่อยๆหายไปนะคะ แล้วก็จะยิ่งจะเป็นคราบมากขึ้นนะคะ แค่เพื่อนๆนะคะบ้วนปากทุกครั้งนะคะ หรือว่าคนที่ชอบดื่มชากาแฟนะคะจำเป็นจะต้องบ้วนปากนะคะ แล้วก็จะทำให้เพื่อนนะคะ ไม่มีคราบฟันนะคะ แล้วก็ฟันก็จะขาวนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดมันมีอย่างนึงนะคะวีน่าก็สงสัยว่าเอ๊ะเราก็บ้วนปากทุกครั้งนะคะทำไมก็ยังมีคราบฟันอยู่นะคะ เพราะว่าคนที่ดื่มพวกโปรตีนชงนะคะ หรือว่าโปรตีนเชคนะคะ โดยเฉพาะที่เป็นรสช็อกโกแลตนะคะ ก็จะทำให้เพื่อนๆมีคราบได้นะคะ ถ้าเกิดแบบไม่บ้วนปากหลังที่จะดื่มบางทีเราดื่มนะเราก็ไปทำนั่นทำนี่นะคะ ออกไปนู่นนี่ก็ลืมนะคะ ซึ่งจะทำให้เพื่อนๆมีคราบฟันแล้วก็ฟันไม่ขาวนะคะ เพราะฉะนั้นหลังจากที่ทานอาหารค่ะ พยายามบ้วนปากทุกครั้งค่ะ และข้อ 2 ก็คือ ใช้แปรงสีฟันที่เป็นแปรงสีฟันไฟฟ้านะคะ เพราะว่าแปรงสีฟันไฟฟ้านะคะสำหรับวีน่าก็ใช้ของ Oral-B นะคะ ซึ่งถือว่าดีนะคะ แล้วก็ ช่วยขจัดคราบฟันนะคะ ได้ดีกว่าแปรงสีฟันปกตินะคะ เพราะว่านี้มันจะ มีความ เรียกว่ารุนแรงนะคะ หรือว่ามี power มากกว่านะคะ ที่จะขจัดคราบออกนะคะ ถ้าเกิดใครอยากมีฟันขาวไม่มีคราบนะคะ ก็แนะนำให้ใช้แปรงสีฟันที่เป็นไฟฟ้าค่ะ และก็3ก็คือใช้ยาสีฟันแบบ whitening นะคะ ถ้าเกิดใครที่ใช้ยาสีฟันแบบไม่มี whitening แบบปกตินะคะ ก็ให้เปลี่ยนมาใช้แบบมี whitening นะคะ วิน่าคิดว่าช่วยได้ไหมก็ช่วยได้ในส่วนหนึ่งนะคะ ไม่ได้ช่วยเยอะนะคะ และข้อที่4ก็คือทำเลเซอร์ฟันขาวค่ะ วิธีนี้วิน่าเคยไปทำนะคะ ค่าใช้จ่ายก็ค่อนข้างเป็นหลักหมื่นนะคะ แต่ว่าจะต้องทำกับหมอฟันนะคะ เป็น คนที่มีความเชี่ยวชาญนะคะ เขาก็จะเอาแบบเลเซอร์มาใส่ไว้ตรงปากเรานะคะ จำไม่ได้เราครึ่งชั่วโมงหรือว่า1ชั่วโมงนะคะ แต่ว่า ถามว่าฟันขาวไหม คือแบบขาวมากนะคะ ขาวแบบบริ้งเหมือนแบบดาราเลยนะคะ แต่ว่าถามว่าไปทำอีกไหม คงไม่ทำ เพราะว่าหลังจากที่ทำมานะคะ ก็คือเสียวฟันมากนะคะ เสียวฟันแบบ คือมากจนแบบ กลัว คือแบบเสียวฟันเป็นอาทิตย์ เป็นน่าจะเกินอาทิตย์นะคะ วีน่าก็เลยคิดว่าไม่ไปทำแล้วนะคะ เลเซอร์ แต่ว่าถ้าเกิดใครที่ไม่มายนะคะ เรื่องเสียวฟันนะคะ ถ้าเกิดอยากมีฟันขาวนะคะ ไปทำเลเซอร์กับคุณหมอ วิธีนี้ช่วยได้เยอะเลยค่ะ และวิธีที่5นะคะ ก็คือหาหมอฟันทุก 6 เดือนนะคะ ควรจะไปตรวจเช็คฟันนะคะ ถ้าเกิดใครมีหินปูนมีคราบฟันนะคะ คุณหมอก็จะขูดออกให้นะคะ แล้วก็จะขัดฟันให้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดใครที่มีคราบ คราบก็จะหลุดออกมานะคะ จะทำให้ ฟันขาวมากยิ่งขึ้นนะคะและถ้าเกิดใครที่คราบติดบ่อยๆนะคะหรือว่าทานชากาแฟเป็นประจำนะคะถ้าเกิดไม่อยากให้ฟันมีคราบหรือฟันดำนะคะก็ควรจะไปหาหมอฟันเพื่อให้ไปขัดออกนะคะทุก 3-4 เดือนนะคะก็จะช่วยได้เยอะทีเดียวค่ะและข้อที่6นะคะเป็นวิธีที่วีน่าใช้ประจำนะคะแล้วก็ใช้จริงแล้วก็เพื่อนๆก็จะถามว่าไปทำอะไรมาทำไมฟัน ขาวฟันสวยนะคะนี่แหละค่ะเป็นวิธีที่วีน่าใช้นะคะคือแต่ก่อนวีน่าก็จะใช้แบบคนทั่วไปใช้ปกตินะคะที่มันเป็นแบบสตริปนะคะเป็นแผ่นแปะนะคะซึ่งมันจะแปะแต่ข้างหน้านะคะข้างล่างข้างบนแต่ว่ามันจะไม่ได้เข้าไปข้างในด้วยซึ่งทำให้เราฟันขาวข้างหน้านะคะแต่ว่าข้างในมันก็ขาวไม่เท่ากันนะคะวีน่าก็เลยไม่ชอบแบบนั้นนะคะแต่ว่าคือราคามันก็จะถูกกว่าแบบที่วีน่าใช้ตอนนี้นะคะอันนี้ไม่ได้สปอนเซอร์ไม่ได้แบบโฆษณาอะไรนะคะซึ่งเอามาแชร์กับเพื่อนนะคะว่าอันนี้วีน่าใช้จริงเพราะว่ามีหลายๆคนถามว่าพี่วีน่าใช้อะไรทำไมฟันขาวแบบบอกหน่อยใช้อะไรนะคะวันนี้ก็เลยเอามาบอกเพื่อนๆนะคะก็คืออันนี้นะคะที่วีน่าใช้นะคะเป็นยี่ห้อนี้นะคะมี ส่วนผสมคือไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์นะคะ 15% นะคะมันเป็นแบบนี้นะคะซึ่ง แบบนี้มันจะต่างกับแบบที่ติดเฉพาะข้างหน้าคือมันจะเข้าไปข้างในด้วยนะคะคือข้างในของเราอ่ะมันก็จะขาวด้วยมันก็จะมีแบบข้างบนข้างล่างแล้วก็ เขาเรียกว่าเป็นถาดนะคะเป็นเทรนะคะซึ่งสามารถซื้อได้ตาม หมอฟันนะคะก็จะมีขายนะคะอันนี้วีน่าก็จะซื้อจากหมอฟันนะคะเพื่อนๆก็ลองไปดูนะคะหมอฟันหรือว่าถามหมอฟันเพื่อนนะคะว่ามีไหมแบบที่เป็นเทรนะคะเพราะว่าแบบเนี้ย มันจะช่วยให้ขาวทั้งข้างนอกข้างในนะคะแล้วก็ ถามว่าไม่ได้ใช้บ่อยไหมเราก็ไม่ได้มีกำหนดนะคะว่าใช้กี่เดือนกี่เดือนซึ่งวีน่าก็ถ้าเกิดดูแล้วว่าฟันตัวเองเริ่มไม่ขาวแล้ววีน่าก็ใช้นะคะใช้ประมาณ20 15-20 นาทีนะคะแล้วแต่ความเข้มข้นนะคะแต่ว่า 15% เนี่ยใช้ประมาณ 15-20 นาทีค่ะนี่ก็เป็นวิธีที่ทำให้ฟันขาวนะคะที่เพื่อนๆถามเข้ามาอยากรู้นะคะวีน่าก็มาแชร์นะคะว่า วีน่าใช้แบบนี้นะคะถ้าเกิดเพื่อนๆจะลองไปหาซื้อนะคะหรือว่า ดูตามออนไลน์ก็จะน่าจะมีนะคะวีน่าคิดว่านะคะหรือว่าเพื่อนๆใช้วิธีไหนอยู่ถ้าเกิดมีเพิ่มเติมนะคะก็คอมเมนต์มาได้เลยค่ะวีน่าอยากให้เพื่อนๆทุกคนมีสุขภาพดีและแฮปปี้กว่าเดิมค่ะแล้วก็ฟันขาวด้วยแล้วกลับมาเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ